สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด แทค ภรัณยูเปิดธุรกิจร้อยล้าน รวยไม่แพ้ภรรยาอย่างไฮโซเบล เชื่อว่าหลายคนคงตกใจไม่น้อยค่ะสำหรับข่าวการสละโสดของดาราหนุ่มสุดฮอตอย่างแทค ภรัณยู และวันนี้เราจะมาเปิดธุรกิจของเขา หลังมีดราม่าว่าแฟนสาวเป็นไฮโซและรวยมาก แต่หลายคนอาจจะลืมไปว่าแทคไม่ได้มีดีแค่เป็นนักแสดง แต่เขายังมีธุรกิจร้อยล้าน อย่างรีสอร์ทเวียงงามล้านนาวิลล่า งานนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าทั้งคู่เหมาะสมกันมากจริงๆ ส่วนสาวๆที่อกหักก็คงต้องทำใจนะคะ เพราะเขาไม่ได้เป็นแค่สามี แต่ยังเป็นว่าที่คุณพ่อมือใหม่อีกด้วย อย่างไรก็ตามก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มแทคและไฮโซเบลด้วยนะคะ ขอให้รักกันนานๆ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก jam.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ